สวัสดีครับมาอยู่ผมเช่นเคย เมื่อ 3,200 ได้แค่ Diamond IV มาดูกันตอนนี้ช็อต อันนี้ไฮไลท์นี่เม็ดเดียวเอ้ยไม่2 เม็ด เดี๋ยวไม่เข้าวันดาวแล้วเดี๋ยวมายิงหมดแล้วนี่เรายิงมั่วหมดเลย เขายิงอะไรกันก็ไม่รู้ น่ะมีตัวอยู่หมดแล้วหมดแล้ว เราวิ่งมาลัดเราเข้ามาเลยเมื่อกี้เราวิ่งมาลัดเขาเลยเขาล่างมีตัว ยิงมันปังปังปังไม่ขึ้นหัว อะไรวะ โอ้ วันนี้เพื่อนโดน มาเป็นหวดผมพี่บูม นี่พี่บูมดาวอ่ะ ตายแล้วด้วย ทำยังไง ยังไม่ใช่ไม่ใช่พี่บูมดิพี่บูมเบอร์ซี่ด้วยครับ ยิงไปเลยยิงไปเลย ดาวแล้ว ป้ามโดนล้านครับพี่บูมล้านครับจังหวะนี้ บูม โอ้ยไอ้บอยบอ ลัดไปเลย จังหวะนี้ครับ2 คิวตึงตึง มาบ่ะ อาจจะมันบ้านตายหรือยังก็ไม่รู้ แต่กี้รู้เก็บของก่อนของเยอะของเยอะ เอ้าเพื่อนดาว
ของอยู่นี่
เพื่อนดาวแล้วลุงก็ดาวเริ่มชุบลุงก่อน เพื่อนค่อยว่ากัน บ้างบ้างเป้งเม็ดเดียว เม็ดเดียวจริงๆมั้ง มาตัดตรงนี้ครับชุบเพื่อนก่อนครับมีเหรียญแล้วก็ต้องชุบเพื่อนนะอย่าอีโก้สูง โอ้ยใครเนี่ยใครยิงไป ไป อ้าว ไอ้ยิงด้วย เกือบตาย ตอนนี้ครับได้5 คิวไปแล้วเอ้ยไม่ได้ซ้ำนะครับปืนมันลั่นครับเมื่อกี้มาตัดมาช็อตนี้ครับเป็นยังไงโอ้ครับตรงสลิงมีตัวครับ เป็นไงตรงสลิงมีตัว ไปดิไปเอาติด ไปเลยบุกเลยมันยิงเราเสียไม่ได้ไง MD เสียไม่ได้อะแต่นี่ ปีฟงเสียไม่ได้ไงต้องตามไปเลย วูดแพ็กเกจ วูดแพ็กเกจครับ มาบาซิเลียต่อครับจังหวะนี้บักขึ้นไปเลยครับไม่รู้ผมมายังไงครับนี่แป้งครับเม็ดเดียวครับ เม็ดเดียวนะครับ อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยดักมาวะดักมาวะ เอ้ยเป็นไงวะฮะเป็นใครวะ ไปเลย ตรงนี้มันลงแน่ มันโดดลงไปแล้วอ่ะ
ขอของหน่อย
นั่นไงไม่ใช่ดินะเพื่อน ไงมันได้ลงไปแล้วอ่ะไกลแล้วด้วย7 คิวเป็นที่เรียบร้อยครับ ฟู่ ไปลงไปช่วยไม่ลงไปลัด มาดิมาดิ ไปเม็ดเดียว2 เม็ดครับ8 คิว
ไปที่คลังแสง
ตึงตึง โอ้บาเลตบาเลตมาเยสบาเลต ตึงว่ะตึง8 คิวครับตานี้ มันตึง เออเหอะ ตาทิพย์ไง โอ้ย อ๋อ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เอ้ย ไปไหนไปไหน ไปไหนไปกัน ลงมาแค่นี้ อ๋อง่าย โอ้ยใครยิงใครยิงโอ้ย
ขอของหน่อย
เกือบตายครับเกือบตายช็อตนี้ เป็นไงครับไม่ตึงครับดาไปเดน้อง ฮ่า ไหนวะมีอีก มีอีกครับมีอีก มันต้องลงไปช่วย ไหน ไอ้ไหน ดาแล้ว ดูกันว่าบ้านไหนมี ยังไงบ้าน
ไปตรงนั้น
แม่มดมีตัวว่ะ สองชั้นแม่มดไงเขาเรียกกันนะแบบรุ่น FF ยุคเก่า ยิงมากเลยยิงแม่งไม่โดนโอ้ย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 เจ็บเจ็บ เจ็บเลยพี่น้องเจ็บ มาดิพี่น้อง น้องอยู่ไหนพี่น้อง ปาดครับพี่น้องปาดไม่โดนครับพี่น้อง ไปครับไป ตาย9 คิวเป็นที่เรียบร้อยครับฟู เออเออเออ ไปต่อครับวัยรุ่น เออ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  ช็อตนี้ครับห้ามพลาดนะครับ บอกให้ยิงหัวโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะ เป้ง แมส2เป้งไงเป้งนะเป้งตายเลยครับ เสียงขางเป็นเสียงขุนแล้วกัน มาเลยเขายิงใส่กันอ่ะโคตร โคตรเท่โคตรจ้าบเลยอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะเขาข้างล่างก็มีตัวตรงนี้ก็มีตัว แต่เขาไม่ยิงมาหาเราไงฝั่งนู้นอ่ะ ไม่เป็นไรโอ้ยิงใส่เต็มครับโป้ ไปไม่โดนครับโป้ ไป ปั๊ม ดาวครับ อ๋อครับพี่ชา แล่นต่อเลยครับไบรอน เป็นยังไงครับวางเข้ามาครับไบรอน ดีดเข้าไปแล้วครับดีดดีดเลย นะครับไบรอน เบ่งไปไม่โดนครับไบรอน เบ่งเบ่งเอาตายครับ ช่วยด้วยช่วยยังไงครับเพ่ตายแล้วไม่จุบมึงด้วย เห็นไหมครับวัยรุ่น ไปแล้วโดดลงไปเลย นู่นนู่นนู่นลุงมันมีตัวนะลุงเห็นไหมเป้งเป้งดาว เป้งฉึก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  ไปกันต่อครับวัยรุ่น โอ้ย มาเดี๋ยววะ เป้งครับเม็ดเดียว หัวแตกครับวัยรุ่น โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น มาเดี๋ยววะ ลุงหน่อยเท้าขึ้นครับ มือซ้ายมือขวาลุงเหรอวันเนี้ย โอ้ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนอ้าวชนะแล้วครับเนี่ยโอ้ ปูย่าละเก็บของบ้านละรุ่น โหจ้า3,200ได้แค่นี้ ไปต่อเข้าไปรุ่น โห